I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไข่ข่าวโนหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนนะเราก็อยู่เกมในค่ายของ พี จี นะครับทุกคนกับเกมเพนกวินหิมะนั่นเองนะครับทุกคนนะก็เป็นเกมสายปั่นทุกคนนะก็ก่อนเริ่มเกมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกลุ่ม Lucky Time หน่อยนะครับกลุ่ม Lucky Time นะก็เป็นกลุ่มที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางการเล่นให้กับสมาชิกในกลุ่มนั่นเองนะครับนะไม่ว่าใครจะได้จะเสียเกมอะไรต่างๆนี่ก็จะมาแชร์มาบอกแบ่งปันข้อมูลให้กับทุกคนนั่นเองนะครับมีทั้งได้มีทั้งเสียทุกคนนะดีกว่าเราเล่นอยู่คนเดียวทุกคนนะข้อดีของมันเนี่ยก็คือการที่เรามานั่งคุยกันทุกคนนะมาแบ่งปันข้อมูลกัน แบ่งปัน เทคนิคแบ่งปันความคิดเห็นกันนั่นเองนะครับทุกคนนะหยอกๆนะครับประมาณนี้ทุกคนนะไม่ว่าจะได้ยังไงเสียก็ดีกว่าเล่นอยู่คนเดียวทุกคนมานั่งเล่นเป็นกลุ่มมันโอเคกว่าเยอะนะครับเข้ากลุ่มง่ายๆไปดูที่คอมเมนต์แรกในคลิปนี้เลยนะครับผมมา ส่วนกิจกรรมทุกคนยังมีเวลาอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาประกาศผลพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์นะทุกคนนะก็ใครที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมก็ไปร่วมได้นะครับผมนะคลิปก่อนหน้านี้ไงคลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านี้ทุกคนนะไปร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะครับผมมา งบหมื่นหนึ่งทุกคนนะ เพราะเกมนี้ไม่ได้เล่นนานก็เลยขอจัดหนักจัดเต็มสักหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนนะ มา ห้าสิบก่อนเลยแล้วกันมา เดี๋ยวผมจะมาเล่นปั่นไล่เบ็ดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อือหือแบตร้อยว่ะ อาจจะไปเวลตันก็ได้นะแบตตันอะแต่ไม่รู้เท่าไหร่จำไม่ได้ บอกไว้ก่อน อือหือ โอ้ ป๊าบมาไง ยังครับ เงียบอยู่ครับ อีกนิดนึง โอ้โห มีไหลดิมีไหลไหม มีไหลอีกไหม ฮะมาจนได้ครับแบตห้าสิบ โอ้โหโหว้าวแล้วหนึ่ง เฮ้ยโอ้ย โอเค ไป โอ้โห มึงเกินไปทีเดียวมึงจ่ายมาทีเดียวคือจบเลยเหรอ เข้าร้อยเจ็ดหกโอ้โหทีเดียวคือจบเหรอ อื ม แปดตันเท่าไหร่วะ พันห้าใจเย็นพี่น้อง ขอร้อยหนึ่งให้รอดก่อน เดี๋ยวคนแป๊บหนึ่ง ลูกแมวมันมาเล่นนะครับ มา เฮ้ย ทำไมไม่ค่อยจ่ายเลยวะ ทุกคนลูกแมวก็กัดเจ็บเหมือนกันนะ มันกัดติ๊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 ดหน่อยหน่อยเดี๋ยวว่าเจ็บเหมือนกันนะลูกแมวเนี่ย คนเห็นไหมลูกแมว นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่คือลูกแมว เอามาลังเล่นด้วยนะครับ กัดเล็กๆก็แต่ว่าเจ็บนะ มาทุกคนต่อกัน เงียบว่ะ อีกที เออ เออ รอบที่สองครับ ขอหน่อยเถอะ เน้นๆหน่อย เน้นๆหน่อยได้ไหม โอ้โห หกแปดแปด แตกนอกแม่งเยอะกว่าอีก โอ้มันไม่คอมโบเลยว่ะ เซ็งว่ะทุกคน เข้าสองรอบนะแต่มัน รอบเดียวจบจ่ายรอบเดียวจบอ่ะ ไม่มีคอมโบไม่มีไหลอะไรเลย โอ้โหอีพันเก้า ดอกสวยๆไหลไปอีกที อีกทีเจ็ดร้อยห้าสิบ มาว่ะ เฮ้ย ผมว่ารอบนี้แหละ รอบนี้แหละ มันมาแน่ เออ มันมาแน่ทุกคนรอบนี้แหละ เดี๋ยวนะแมวก็ เล่นเล่น เออ บอกแล้วไงรอบนี้แหละมันมาแน่ทุกคน มันมาแน่รอบนี้แหละ มาแน่รอบนี้แหละ คูณสามแล้วไหม คูณสามแล้วครับทุกคน มาแน่รอบนี้แหละเชื่อผม ไหลไปน้อง ไหลไป เออ โอ้ย โอ้ย เออ ได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้ยเดี๋ยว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 อีกนิดนึงเออ ได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ครับทุกคน ขอคูณอีกอีกตัวได้ไหม ขอสักคูณสี่มา ขอสักคูณสี่ไม่มาว่ะ เออตัวคูณมาว่ะ คูณสี่ไปแล้วทุกคนนะ คูณสี่ไป เออ มา เน้นเน้นหน่อยเน้นเน้นหน่อย ขอสัก ครึ่งแสนได้ไหม ครึ่งแสนได้ไหม เออ มาดิ มันอย่าไหลอย่าให้ไหล อืมมา มา คูณ ขอตัวคูณบ้างได้ไหมขอตัวคูณบ้างได้ไหม มาดิเอออะไรก็ได้จังหวะเนี้ย หมื่นสี่ไปแล้ว โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โหรัวๆเลยเหรอ เออ มาอย่าว่าแบบนั้นอย่าว่าแบบนั้นไม่ดี โอ้โห โอ้โห โอ้โหสุดท้าย โอ้โห หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสิบแปดบาทครับ บอกแล้วอย่าให้ไหล นี่เห็นไหมล่ะ ไหลปุ๊บเป็นไงครับ ไหลปุ๊บไหลปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเห็นไหม โอ้โห อือหือเดี๋ยวทุกคนนะแป๊บนึง ลูกแมวก็ยุ่งยุ่ง เล่นไม่หยุดเลยลูกแมวเนี่ย อ่ะ ขอสักสิบ สิบหมุนลองดูดิ อืม ปั๊บ ไม่ไหล เฮ้ยไม่ไหลว่ะ อ่ะ โอ้ยโอ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกแมวแม่งตีลังกาว่ะ อืม อ่ะ อ่ะโอเคครับทุกคนนะผมไม่ไปต่อดีกว่านะครับทุกคนนะก็ หนึ่งหมื่นนะครับงบหนึ่งหมื่นนะ ได้มาทั้งหมดสองหมื่นทุกคนนะก็ได้กำไรมาหมื่นหนึ่งอ่ะ อ๋อคิดดู ได้กำไรพันหนึ่งผมก็เอามาจริงๆอ่ะ ไม่จำเป็นต้องหมื่นหนึ่งหรอกทุกคนนะแต่นี่เราพางบมาที่หมื่นไงก็ได้มาหมื่นหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะหนึ่งหมื่นนะกำไรทุกคนนะก็ถือว่าเกมเนี้ย มันถามว่าพลามันคอมโบให้เนี่ยก็ มันรู้สึกว่า สะใจอะทุกคนนะได้ได้กับเกม อะไรนะไอ้น้าผีเลยทุกคนนะก็ใครที่ลองเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับทุกคนนะก็สำหรับผมนานๆมาเล่นครั้งก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเกมนี้นะครับอ่ะ ก็ ส่วนกิจกรรมทุกคนนะก็ยังมีเวลาทุกคนนะไปร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะครับทุกคนนะก็เป็นคลิปก่อนนั้นเนี่ยเกมแปะทุกคนนะก็ไปร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะทุกคนคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย